สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Monster Hunter World มีมานานมากกว่า ห้า ปีแล้ว แต่ว่าปัจจุบันคนก็ยังเล่นเยอะอยู่ แต่ว่าคลิปนี้อ่าจะเก็บไว้เป็นความทรงจำก็คือจะยำรวมมิตร ซึ่งมันจะมีภาคใหม่ที่จะมาในน่าจะปี สองพันยี่สิบห้า เป็น Monster Hunter Wilds แปลว่าภาคนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรต่อ ซึ่งเกมมันก็ไม่ได้เล็กนะ จัดว่าใหญ่ คุณจะต้องมีเวลาเล่นประมาณสักร้อยชั่วโมงอัพอะถ้าคุณจะเล่นแบบว่าเอาแค่จบเออมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่มีคนแบกคุณก็ไม่สามารถเล่นจบได้อยู่ดี ซึ่งนิยามคำว่าเล่นเกมจบของ Monster Hunter นั้นคืออ่ามันไม่มีหรอกมันก็เล่นวนไปเรื่อยๆ เพื่อหาของหา gem หาบิวอาวุธเซตอาวุธใหม่ๆ ที่เอามาเล่นให้สนุกยิ่งขึ้น ถึงจะเล่นเหมือนเดิมแต่ว่าพอเราบิวนั่นนู่นนี่ขึ้น การฆ่า monster มันก็จะสนุกขึ้นแตกต่างกันไปไงยกตัวอย่างเช่นแบบภาพนี้ก็คือแบบว่าเห็นไหมแสงสีชมพูแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยคือสายคีที่แบบอัดกันยำรวมมิตรดู <laughs> ไม่รู้อยู่มิติไหนละแบบแสงแวบวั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 บเลย ผมก็ใส่คีคนอื่นก็ใส่คีคุณดูแสงคีไอตัวนี้ก็คือไอที่มันปล่อยแฟลชได้ทำให้มึนงงโอ้ monster ในเกมก็จะมีมากมายหลายชนิดแบบว่าจัดๆเลย มีอีวงอีเวนท์ที่ต้องลงเอาของตามนั่นตามนี่ พอคุณของหมดโหดแล้วคุณไม่รู้จะทำอะไร คุณก็มาหาลงเล่นกับคนอื่นแบบตัวนี้หมาทำไมมันตัวเล็กขนาดนี้ <laughs> ก็คือเกมนี้มันก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ ลงเอาของที่ต้องมาลงเฉพาะอีเวนต์นี้เท่านั้น ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นอ่าลงแล้วได้ล็อกแมนมั้ง ก็อยู่ในค่าย Capcom เขาแล้วเขายำไปทั่วแหละ <laughs> ว่างๆไม่มีอะไรทำเราก็มาลงอ่าช่วยเด็กๆ ช่วยคนอ่าอะไรวะไม่ค่อยเก่ง ซึ่งมีคนขออ่า เอส โอ เอส ก็คือความช่วยเหลือให้ลงเข้าไปจอยช่วยหน่อยเยอะแยะ แต่บาง quest มันก็แบบระยำจริง ๆ ก็คือ <laughs> มันไม่มีคนลงไงบางทีแบบว่าลิงเงี้ยคนไม่ค่อยอยากจะลงเท่าไหร่มันน่าเบื่อเงี้ย บาง quest ก็แบบว่าเป็นพวก high rank เกมจะประกอบไปด้วย low rank high rank master rank อะไรพวกเนี้ยบางทีไอ้ rank ต่ำๆเนี่ยเขาก็ เพิ่งเล่น
Oh no!
เขาก็ไม่สามารถ
It looks like the Leshen's abilities have gotten even stronger.
ผ่านได้แต่ว่าเขาก็ต้องการความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีคนช่วยเหลือ เขาก็อาจจะลงเวียนว่ายตายเกิด เพราะเขาเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าถึงเกมจะเปิดมานานก็เถอะ เกมก็หาเพื่อนมาเล่นกันได้ เกมนี้แบบว่าเล่นแบบไม่มีวันจบถามว่าซื้อแล้วคุ้มไหมบอกเลยคุ้มแน่นอน ยิ่งซื้อตอนลดราคายิ่งคุ้มจัด แล้วก็ถ้าคุณเล่นไปนานๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณก็เก่งพอแล้ว แต่คุณก็อย่าคิดอย่างนั้น เพราะว่ามันก็ยังมีตัวที่แบบว่ามันโหดจัดๆแบบว่าโหดแบบโอเวอร์อะแบบว่าคุณเอาไม่อยู่อะแล้วก็มอนแต่ละตัวนี้ก็จะแบบว่ามีระดับที่เก่งขึ้นนะเออพวกระดับ master rank แบบตายโคตรยากอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง monster มันก็มีการอ่าสู้กันไปเรื่อยนั่นแหละเนี่ยดู <laughs> เดวิโจคาบหมาดำมันจะมีหมาดำกับหมาแดง หมาดำนี่แบบว่าเออมันก็ไม่ต่างกันแค่ย้อมสีมา <laughs> คล้ายๆกันแค่เปลี่ยนธาตุเล็กน้อย เดวิโจนี่ก็คาบเอาคาบเอาปุ๊บนี่โยนมาให้เราด้วยเออเรียบร้อย <laughs> นี่ถึงขั้นคาบทุบจนหมาตายคิดดูเดวิโจมันโหดจัดๆอันนี้ก็จังหวะพอดีประมาณนั้น ในเกมมอนฮันคุณอาจจะผ่านตัวอื่นนี่แบบว่ามีความยากลำบากได้แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้คือจุดเด็ดจุดเด็ดไม่ใช่ว่าความยากมันอยู่ตรงแค่มอนนะมันความยากมันอยู่แม้กระทั่งสมาชิกในทีมที่แบบว่าบางคนที่แบบมาปุ๊บปกติมันตายได้สี่ครั้งใช่ไหมสี่ครั้งปุ๊บไม่ถึงสี่หรอกประมาณสามครั้งแต่ว่าบางคนเข้ามาปุ๊บแม่งตายได้สามครั้งสี่ครั้งเนี่ยแม่งเหมาตายหมดเลยคนเดียว <laughs> อาการมันก็จะหนักหน่อยคือแบบว่าตัวเนี่ยแค่เราเล่นไม่ตายอ่ะยังดีที่สุดแล้วถึงเรายังไม่ตายคนอื่นก็ตายอยู่ดีเราคิดว่าเราไม่ตายมันก็จะตายดีเนี่ยแบบเนี้ยขนาดว่าผมเอาอะไรกันมาจังหวะมึนพอดีแม่งหันมาเป่าไฟใส่เรา <laughs> ผมก็จะสรรหาทุกวิถีทางที่แบบว่าเป่าไฟไหมกูก็จะหาวิธีมากันโล่มาเล่นกึ่งซับอ่ะเนี่ยจังหวะนี้ใช่ไหมเออผมก็กันเนื้อเป่ามาเดียนไหมคนที่ไม่มีโล่ไม่มีอ่าอาวุธพวกประเภทกาดได้ก็จะตายไปประมาณนี้เห็นไหมตายไปแล้วตามโควต้าผมก็ไม่จะเล่นอะไรผมว่าก็เล่นดาบใหญ่นี่ก็นับว่าดีคือเล่นดาบใหญ่แล้วเอามาเป็น support <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคือแบบว่าคือเล่นพยายามอย่าให้ตัวเองตายแบบอย่างสุดเลยดูมันนี่เป็นไงตายไปหนึ่งอะเป่าอีกอืมกันกันเป่าอีกมามึงมาโอ้โหสามทีเป่าสามทีตายสองแต่มันเหมือนจะเป่าใส่ผมนะแต่ว่าไม่ตายไงดูดูมันเป่าไฟใส่อีก <laughs> คือแบบ
Its head is partly broken.
แกเอาตายอ่ะบางทีอ่ะ
We can expect its flame attack to be weaker now.
ซึ่ง ผมเล่นแล้วมีเพื่อนผมที่เล่นค่อนข้างอ่าเขาเรียกว่าเปิดโปรเปิดโปรนะที่นี่หมายถึงเอาผมที่เล่นไปแบบประสบการณ์เป็นพันชั่วโมงไปช่วยเล่นไงแบบตีมอนอะไรมันก็แบบว่าผมเหมาให้ไงเขาเรียกว่า the แบก the แบกประมาณเนี้ยแล้วพอทีเนี้ยมันมาถึงตัวเนี้ยมันแบกไม่ได้ไงดูดิ <laughs> คุณดูเอาพ่นอัดเอาอัดเอาจะแบกได้ไงอ่ะขนาดตัวนี้ยังตึงแล้วขนาดเอาใส่ป้องกันพันสองยังตายเลยเพื่อนถามว่ามึงป้องกันเท่าไหร่มันบอกว่าเจ็ดร้อย <laughs> ขนาดพันสองยังไส้แตกเลยอันนี้เจ็ดร้อยหือนี่ครับเราก็จะลงแบบว่าเวียนว่ายตายเกิดลงไปเรื่อยๆเพราะว่าของฟัทลิสของมังกรตัวนี้คือที่สุดของเกมเลยที่สุดจริงๆที่สุดแบบจัดๆอ่ะใส่สองชิ้นปลดล็อกทั้งหมดปลดล็อกอย่างเช่นอ่ากินปกติจะได้เลเวลหนึ่งก็จะได้กินฟรีถึงเลเวลสามคือทุกอย่างที่ปลดล็อกให้ได้อ่ะคือตั้งแต่ safeguard ระดับสามถึงระดับห้าใส่สองชิ้นคือแม่งปลดให้หมดเลยตั้งแต่อ่าพวกกินฟรี safeguard ทำให้มอนโกรธอัตราคิมากขึ้นอะไรพวกนี้โอ้โหสารพัดคือสองชิ้นปลดให้หมดเลย
เอ้ยไปแล้ว
แม่งหลักการคิดแม่งอ่ะกูโดนช็อตตีกูหน่อยดิ <laughs> ยุงเสียบกูไอ้สัส
อ้าว
มึงตียุงไอ้สัตว์ ตีทั้งกูทั้งยุงนี่แหละ อย่างเหี้ย มันเอากูอีกแล้วจี ไอ้จี้มันเอากูอีกแล้วไอ้สัตว์ กูผลไม่เสร็จสักที มันเหี้ยจริงๆนะเว้ย
มึงโยนฝนตรงนี้ทำเหี้ยแล้วก็เดินลงข้างล่างหน่อยสิ
มึงดูกูโดนอีกแล้วเนี่ยกูโดนกูโดนอีกแล้วเนี่ย
ไอ้นี่
อ่ะกูจะเหลาให้ได้วันนี้อ่ะกูจะไม่ฆ่ามึงแต่กูจะเหลาให้ได้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเหลาอยู่ไอ้สัตว์แม่งพัน
กูไล่ให้ยุงไอ้เหี้ย เดี๋ยวให้มันกินกันให้มันกิน
เคยเคยเคยจับสัตว์ไหมเนี่ย จับในเกมเนี่ย
เคยจับสัตว์
น่าจะเคยแหละเล่นเกมตันขนาดนั้น
มึง มึง มึงคุยผิดคนแล้วไอ้เหี้ยนี่มันแบกิว
แบกิวไอ้สัส
ตี ตีตีสไตล์เลย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรวะมันจะตายเปล่าวะมันกดตีนไอ้เหี้ยตายเลย
ตีมันก่อนตีมันเออแหละ เปิดหัวหน่อยได้ไหมเปิดหัว
ได้
เปิดหัวไอ้สัตว์ กูเปิดเองไอ้สัตว์ เออ
เฮ้ย
อืมเท่ไหมล่ะสัตว์
พอแล้วพอแล้วพอแล้วน้ำน้ำน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหล
เฮ้ยจะตายแล้วจะตาย
น้ำลายไหลแล้ว
ยังยังมันมันจะมีเศษแดงตกลงมาอยู่
นี่มันตกมาแล้วเนี่ยเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ใช่
เนี่ยน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้วอย่าอย่าอย่าน้ำลายไหลแล้วพอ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 
เออจะตายจะตายนี่อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ตายจริงไอ้
ก็บอกอยู่ว่าน้ำลายน้ำลายมันไหลแล้วจับได้ขว้าง
ไอ้ ละ
ไอ้
ระเบิดสลบใส่มันก็
ไอ้เหี้ย
สลบแล้ว
ตูมหน้าไงมึงดูตายเลยสัตว์
โอ้แค่
การลงเก็บของแบบอย่างเช่น Guiding Land ก็ยกตัวอย่างเช่นมอนแบบประเภทนี้เป็นหลักก็คือมันไม่มีคนที่จะลงมาช่วยเราไงเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนี้เราก็ต้องลงตีเองอ่ะกูก็ต้องหาของที่แบบว่าหนักๆอ่ะซึ่งผมช่ำดาบใหญ่ไง แล้วก็มันก็จะมีอ่าอันนี้อีเวนต์นี้เด็ดสุดอีเวนต์นี้คนขยันเล่นกันมันจะได้ gem ที่ค่อนข้างบ่อยหน่อย gem ใหญ่ gem เม็ดเอ่อ เม็ดใหญ่อ่ะเออ นั่นแหละ แล้วมันก็ได้ประมาณอ่าสามสี่เม็ดอะไรประมาณนี้ก็คนก็จะลงถี่เป็นอีเวนท์ที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรซ้ำซากเล่นแล้วเล่นอีกแต่ว่ามันก็ให้ของดีไงคนก็เล่นบ่อย ฆ่ามันเลย
ชอบมาโฟกัสกู
อ้าว อ้าวโอ้ยเฮ้ยหางขาด
มึงรู้จักยัง
ตีจน ตีจนหางขาดเลย
จงเรียกว่าข้าโอ้จงเรียกข้าว่าพระบิดา
อ่ะโดนพระพระบิดาพระบิดากูโดนข้ามแล้วโดนข้าม
เออ เออไปไปไปช่วยพระบิดาก่อนเร็วเร็ว
อือพระบิดากูโดนข้ามลุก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 
พระบิดา เปิดหัวมันก่อนแล้วค่อยโขก จะดีมากเพราะโขกเลยคงไม่ได้มันแหกปากก่อน
ได้
เหี้ยไอ้จี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย กูบับไป
นะอันนี้บัฟอันนี้บัฟแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ
อันนั้นบัฟแล้วเหรอไอพี่นุกพี่นุกโดนโขกไอ้โดนโดนปิดทีเดียวครึ่งหลอดนะ
เพราะมันอยู่ที่ตัวมันไอ้สัตว์บัฟมันไม่ได้แบบช่วยมึงแบบไอ้เหี้ยมึงแข็งขึ้นสองเท่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออ
ไม่ต้องห่วง ไม่ตายหรอก มันจะทำอะไรก็ทำไป ให้มันต่อยมึงไปเลย ไอ้สัตว์
เออเรายืนดูในนั้นเราอ่ะ แต่จริงต้องยิงแต่ไม่ต้องไม่ต้องมีคน damage หลักๆนะมีปืนนะรู้สึกเอามีคนโดน
ไม่ตายหรอกรู้ไว้เรียกข้าว่าพระบิดา
อ่างั้นลุก ไม่ตายงั้นลุก
กูให้มึงต่อยเลยอะ
เสร็จแล้ว
นี่มึงดูดิสัตว์
เออ ไม่เป็นไรด้วยอ่ะ
มึงดูดิ
ปืนใหญ่กระเทียม
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีตบไหลด้วยไอ้สัตว์ลิงนรก
อ้าวโดนจับเลย
อ้าว
เอา
อ้าวเป็นอะไรตาย
ไอ้ปืน
เป็นอะไรตายอ่ะ
เอาปืน เออเป็นไรตาย มันต
โดนี
ไอ้จี้เนี่ย
นี่มันก็ยืนยิงอยู่นะมันเป็นอะไรตายวะ
เออมันเป็นไร
เอา อ่าพี่ดาวมา
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้สัสกูรู้แล้วกู
ตัวอะไรวะ
กูกูรู้แล้วสิ่งสิ่งที่กูเคยบอกดาบสองคม
โดน
มันเอาเซต
อ๋อไอไอ
อ๋อ damage มันไม่ถึงเหรอ
ซาปี้มา มันเอาเซตซาปี้มาไง ซาปี้มันจะมันจะนับเป็นไอ้นี่
ทำเป็นฮิต
เออนับเป็นฮิต
ยิงยิงยิงเสียง
แล้วเมื่อกี้มันมันเป็นปืนกลไงไอ้เหี้ยแล้วมันยิงไม่โดนมั่ง
ไม่ถึง damage ไม่ถึง
เออ damage ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นฆ่าตัวตาย
<laughs>
ไอ้เหี้ย พับเลย
เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Monster Hunter World เก็บไว้ในความทรงจำ <laughs> ก็จะมีอะไรที่ให้น่าตื่นเต้นแล้วก็ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อเราเล่น ก็คืออ่าพาเพื่อนๆมาเล่นมันก็ลงได้กันทั้งสี่คนก็ เล่นกันไปเป็นปาร์ตี้ก็สนุกดีอีกแบบนึงครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับ